สวัสดีค่ะยายตุ๋ง Channel จ้า มื้อนี้ยายตุ๋ง Channel จะมาทำน้ำพริกเห็ดฟาง ป่นเห็ดฟางจ้า เครื่องปรุงก็จะมีพริกแดง หอม กระเทียม ใส่ปลาทูนำจ้า ใส่ปลาทู อันนี้ก็หอมผักชีจ้ะ แล้วเราจะเอาไปย่างกัน
ไปจ้ะ เราก็ต้องเอาเห็ดฟางมาเสียบไม้ก่อนจ้ะ ก่อนที่เราจะเอาไปปิ้ง มันจะเลยเตาหรือเปล่า สี่อันก็พอ ไม้ละสี่อัน จะเลยเตา เออ อย่างนั้นแหละ
โอ้ย เหลือ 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 สี่หน่วย สี่หน่วย
กี้ใส่อัน
พอเนาะ
หอมแดงก็ได้ แม่น
หอมแดงใส่เหรอ
แม่น ไม่ เอาหอมแดงใส่ไม้
อ๋อ ไม้กับอันเดียวกันเนาะ
ใช่
แป๊บหนึ่ง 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 หอมแดงใส่นี่ดีกว่า เอาไปย่างไฟหอม
ๆ หอมแดงก็สิเสียบยากจักหน่อย มันแน่น โหดมาลง
เสียวมือ เสียวมือ
เอาพอ
อันนี้เอามาเติมนี่ก็ได้นะ เป็นไรหรอก เตาเฮากว้างอยู่ ได้แล้วนะ โอเค
เสียบเข้าไปเลย
แป๊บนึง
โอ้ แมงวันนี่ก็มาแต่เช้าเนาะ
ใส่กระเทียมเยอะๆ จะได้หอม ใส่หมดเลยเนาะ
ใส่หมดเลย
อันนี้ก็เสร็จแล้ว พริกนี่ก็จะไปย่างนำกันจ้ะ
แจ่วนี่ก็ต้องมีความเผ็ดเนาะ
ให้เผ็ดไปเลย เผ็ดไม่อร่อย
ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ลดพริกลงได้จ้า
ใส่เผ็ดไปเลย พอละ นี่จ้ะ เรียบร้อยจ้ะ
สิได้หน้าตาแบบนี้ พอเฮาเสียบแล้วเนาะ แล้วเฮาก็สิไปก่อไฟย่างก่อนจ้า
ก่อนจ้า ก่อไฟก่อน จะติดไม่ติด จะติดไม่ติด
ใส่หน่อยแถะขึ้นไง
เดี๋ยวไปหาก่อน หาสูตรมาให้ ไม้ตะเกียบเราไปไหนอะ
หมดแล้วมั้ง
เอา เดี๋ยวใส่นี่ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ติด โคไฟติดหรอ เอาต้นเล็กๆมาใส่
เป็นตะติดอยู่ดอก ระหว่างที่รอที่สิปิ้ง เห็ดกับไอ้กระเทียมหอมแดงปลาทูก็มาล้างผักก่อน เมื่อวานไปตลาดสุภพรได้ ผักที่ชอบถั่วพูมากับสตอ มากินกับน้ำพริกจ้า ส่วนบักเขือกับบักถั่วนี่เมื่อวานในมื้อแลง สุภพรกับยายตุ๋งนี่ไปเก็บอยู่ที่ไร่มา สดๆเลยใส่ตู้เย็นไว้
ใส่ได้ไหมมันจะไหม้
วางตรงกลางเลย
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
กลัวมันจะไหม้ก่อน
ปิ่นดูๆเอานั่งเฝ้า
ปลาทูแล้วอ่ะ
ปลาทูไว้
ข้างๆเนาะเดี๋ยว
ข้างๆ
ปลาทูจะใส่ น้ำพริกเห็ดฟาง
ต้องนั่งเฝ้านะจ้านั่งเฝ้าเอา เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก ก็มาซอยหอมรอจ้า ซอยต้นหอมรอ มือบ่เอานะ
ระวังอยู่นี่แหละ
เล็บก็ไม่เอา
ระวังอยู่ จะทำแกงเห็ดฟาง
โอ้แม่ เอาที่คีบมาหน่อย มันปลาทูเข้าใหม่แล้วบ่เฮ้อ
นึ่งข้าวเหนียวนำจ้ะจะได้แซ่บๆ
นี่โอ้ยตะเลตนอัน อิหยังเกาะหวด
<laughs>
หวดน้อย
หวดน้อยหวดน้อย <laughs> กินสองคนเองจ้ะ ต้องนึ่งนิดเดียวพอ ต้องนึ่งหลาย กินบ่หมด
ล้างข้าว
โอเค
ปิดฝา <laughs> น่ารักบ่จ้า หม้อนึ่งข้าวน้อย เฮาก็ย่างเสร็จแล้วจ้ะ ปิ้งเสร็จละ สุกแล้วเฮาก็ หม่องใดที่มันดำเฮาก็ลอกออก ลอกออก เอามีดลอกออก ปาดออก หอมแดง
กระเทียม
เออ กระเทียม
กระเทียม กระเทียมก็
ไฟมันอยากแฮงจักหน่อย แต่ว่าเฮาปาดออกได้
อย่างเราจะหอม มันหอม
พริกมันดำเฮาก็ลอกที่มันดำออกจ้า
เดี๋ยว แกะกาบดำๆมันออกก่อนจ้ะ ไฟมันแฮง เผาไฟแฮงเกิน นิดนึง นิดนึง น่าเผ็ด
ปอกพริกแล้วก็ต้องไปล้างมือก่อนนะ แสบ
บ่ ขยี้ตาโลด
ก็แล้วแต่
ขยี้ตาไปเลย อันนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ พริกเสร็จละ พริกเสร็จแล้ว ตำพริกนะจ๊ะ พริกหอมกระเทียม ตำค่อยๆ จะกระเด็นกระดอน ตำพอหยาบๆ ใช่ไหม
แม่น
โอเค อันนี้ก็เห็ดฟางจ้ะ ผ่าสี่เด้อ ผ่าสี่แล้วก็ใส่ในนี่โลด บางทีถ้าผ่าสองมันตำบ่แหลก ผ่าสี่ไปเลย ผ่าสี่
นั่นแหละใส่ลงไปเลย
นี่แก
แกะนะจ๊ะเอาก้างออกสิ
ไหนกั้งออกแล้วออกแล้ว
ห้าตัว ใส่เข้าไป
ขยี้ขยี้จ้ะขยี้ปลาทูมันจะมีก้างอยู่ตรงนี้หน่อยนึงจ้ะ เนี่ย ผ่าบอดีกะติดเข้าไป ใส่สองตัวเลยใช่ไหม
ใช่
นี่ไม่เอา นี่ก้างจะก้างทิ้ง โอ้ยนั่น มีไข่น้ำจะมีไข่ด้วยมีไข่ปลาทูอยู่หน่อยหนึ่งใส่เข้าไป
ใส่ไข่ไปด้วย
ใส่เข้าไป นี่เอาก้างออกเนี่ยปลาทูจะมีก้างอยู่มุมนี้มุมนี้ นี่
ตำจ้า ตำให้มันแหลก ตำเลยจ้ะตำให้มันแหลก
เป็นแต่แซ่บเนาะ
ๆให้ปลากับเห็ดมันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย
แต่แซ่บแต่แซ่บ
ตำเข้าไป กล้ามขึ้น
เมื่อยเลยได้นะเมื่อยแขนเลยได้นะ กว่าจะตำให้มันแหลกแหลกตำให้มันแหลก
เงยหน้าขึ้นมาดิ <laughs>
ตำให้แหลกตำให้แหลกจ้ะ เป็นเนื้อเดียวกันระหว่างเห็ดฟางกับปลาทูให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยแต่แค่นี้พอนะ
ปลา อ่ะไม่ครึ่ง
ครึ่งช้อน
โอเค
อันนี้ก็ชูรสชูรสครึ่งช้อนพอไหม
พอ
น้ำปลาร้านิดนึง
เขย่าก่อน เขย่าแห้งๆมันจังเข้าน้ำเข้าเนื้อ
เช็ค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 เลยเหรอ เดี๋ยวอันก่อน
เพราะว่าอย่าเพิ่งใส่เยอะเพราะว่าปลาทูมันมีความเค็มอยู่แล้ว
พอ
พอพอพอ โอเค ตำจ้ะบัดนี้ ยั่วยั่ว
ยั่ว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  ก่อนจะชิมก่อน
พอเสร็จแล้วก็ชิมจ้ะ
ชิมดูก่อนว่ามันแซ่บบ่
พอดีแล้ว
พอดีละอร่อยละ
ใส่ต้นหอมลงไปเลย
ใส่ต้นหอมลงไปเลยใส่หมดเลยนะ
ใช่ แล้วก็ยั่วยั่วให้มันคนเข้ากัน
ยั่ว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 
ตักใส่ถ้วยให้สวยงาม
น้ำพริกก็เสร็จแล้วจ้าน้ำพริก เห็ดฟางแซ่บๆ
นี่ตกแต่งหน้าจานสักหน่อย
โอเค
นี่อ่ะ น่ากินไหมคะ
เรียบร้อย
ข้าวเหนียวเฮาก็สุกพอดี ปิดแก๊สยัง
โอเค
ปิดแก๊ส ส่ายเลยจ้ะ บ่ส่ายดอก ใส่กับข้าวเลย
ใส่กระติก
บ้านนี้บ่ส่ายข้าวจ้า ตักใส่กระติกเลย
คนในนี่ก็ได้จ้ะ คนโคเล่โคเล่โคเล่ในเนี่ย โอ้ย หวดงามๆ หวดแล้วเนาะ
หวดน้อย
ๆ กระติบข้าวกันน้อยๆ น่ารักน่ารัก
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
น้ำพริก
น้ำพริกเห็ดฟาง กับผักเยอะแยะเลย ผักเยอะมาก
เห็ดฟางใส่ปลาทู มีข้าวเหนียวด้วยจ้า มีข้าวเหนียวด้วย มากินข้าวนำกับยายตุ๋งมา แซ่บๆ
เสร็จแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ มาจ้า มากินข้าวกับยายตุ๋ง